สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.ของสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยจะมาไขข้อข้องใจหลายๆท่านที่สอบถามมา ในเรื่องของการยื่นลงทะเบียนผู้สูงอายุปีที่แล้วปีงบประมาณที่แล้วก็คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยื่นไปแล้วปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำไมถึงยังไม่ได้ ค่ะมาฟังทางนี้นะคะเคสนี้มีคนมาสอบถามผอ.น้อยก็จำเป็นต้องประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะค่ะ เอ่อเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนของผู้สูงอายุในปีงบประมาณที่แล้วคือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อย เอ่อเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์ห้าอันนี้ เกินเรื่องของปีที่แล้วนะจ๊ะอย่าสับสนกันกับของปีนี้เอาแยกแยกเป็นสัดส่วนไปปีที่แล้วห้าสิบเก้าปี อายุห้าสิบเก้าปีลงทะเบียนไว้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์ห้าเพื่อที่จะรับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือตั้งแต่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปมีท่านที่สอบถามมาว่าเอ๊ะห้าสิบเก้าในปีที่แล้วแล้วหกสิบปีในปีนี้ทำไมยังไม่ได้เดือนตุลาคม เงินทำไมยังไม่เข้าบัญชี ค่ะผอ.น้อยวันนี้มาไขข้อข้องใจนะคะเคสนี้ ค่ะเคสนี้เกิดในวันที่สิบเก้าตุลาคมสองห้าศูนย์สี่ ค่ะโอเคท่านลงในปีที่แล้วห้าสิบเก้าปีพอมาครบรอบในเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเป็นปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านยังไม่ได้ครบอายุหกสิบปีท่านครบหกสิบปี ในวันที่สิบเก้าตุลาคมสองห้าหกสี่เพราะฉะนั้นเบี้ยยังชีพของท่านต้องครบหกสิบปีก่อนค่ะครบหกสิบปีในเดือนตุลาวันที่ท่านเกิด แล้วเดือนถัดไปท่านถึงจะมีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะคะค่ะก็สอบถามกันมาวันนี้ผอ.น้อยมาไขข้อข้องใจ ค่ะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องหลายๆท่านที่สอบถามกันมานะคะการเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งไม่อยากให้ทุกท่านได้เสียสิทธิ์ ค่ะบางท่านก็เสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะผอ.น้อยเสียดาย เสียดายสิทธิ์ของผู้สูงอายุที่เกิดแล้วแต่ท่านไม่ได้มาลงทะเบียนอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องของพศเกิดกับวันที่ลงทะเบียนห้าสิบเก้า เตรียมพร้อม หกสิบ ปีครบครบเมื่อไหร่ ปีเดือนถัดไปก็รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันเลยนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่มารับชมค่ะก็ฝากทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนะคะ หรือท่านใดที่สงสัย ผ่านคอมเมนต์ค่ะ พิมพ์มาเลยนะคะ ถ้าพิมพ์ไม่ได้ก็ให้ลูกให้หลานค่ะ พิมพ์ให้นะคะ ถามมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ตอบทุกคำถามค่ะ ก็มีหลายๆคำถามที่ตอบไปแล้วนะคะ ต้องขอบพระคุณ ทุกๆท่านเป็นอย่างสูงค่ะ พิมพ์มาเลยนะนะคะผอ.น้อยจะตอบทุกคำถาม คำถามไหนที่ตอบไม่ได้ก็จะขออาสาเป็นสื่อกลางในการที่จะประสานส่วนราชการส่วนกลางมาตอบให้กับพี่น้องประชาชนของพวกเรากันนะคะค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะก็ สำหรับในวันนี้คลิปนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ